ครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้เป็นตอนเช้าพามาชิมอาหารในโรงแรมนะครับ ก็มีบุฟเฟ่ต์ให้ตอนเช้านะครับ ก็ มีเป็นโจ๊กครับ มีโจ๊กโรงเรียนสั่งมานะครับ โจ๊ก ก็มีเครื่องปรุงให้นะครับ โจ๊ก ใส่พริกหน่อย ก็เมื่อคืนผมนอน ก็นอนสบายดีครับ ตอนเช้านี้บรรยากาศก็ดีครับพริกไทย กินโจ๊กร้อนๆแล้วก็ ผมก็มีต้ม มะระนะครับ มีไข่ดาว มีกับข้าวสองสามอย่างนะครับ มีผลไม้ให้ มีสลัด มีขนมปังปิ้งนะครับ ลองพาไปชิมดูครับ ครับ โจ๊ก ไข่ดาว แล้วก็ ต้มมะระครับ มีผลไม้ให้นะครับ เดี๋ยวหาที่นั่งดูก่อนครับ เดี๋ยวนี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นผลไม้นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นสลัด แล้วก็จะมีขนมปังปิ้งอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปชิมครับ โจ๊ก ต้มโจ๊กกับ เพื่อสุขภาพหน่อยก็เป็นอะไรนะต้มมะระครับ ต้มจืดมะระครับ เดี๋ยวพาไปชิมเลยครับ นี่ครับ ลองชิมดูครับบรรยากาศอาหารเช้าอาหารฟรีครับ ก็คุ้มค่าโรงแรมอยู่ครับคืนละ1,500โจ๊กแล้วก็ต้มมะระต้มจืดมะระครับ กินนะพวกนี้สงสัยจะมีแรงดีแล้วก็ นี่ยังไม่เคยชิมครับ แกงฟัก แต่ว่าเขาใส่หอยแมงภู่นะครับ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวชิมดูครับ มีไข่ดาวมีก็มีนะครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูครับ โจ๊ก แกงฟัก แกงฟักมวนใส่ อะไรนะหอยแมงภู่ ชิมดูแกงฟักครับ หอมกะทิ แกงฟักใส่กะทิ มันอร่อยครับ แกงฟัก ใส่กะทิใส่หอยแมงภู่ ได้ เดี๋ยวให้ดูครับ อร่อยครับอันนี้แกง ผมก็ชิม แกงฟัก น่าจะเป็นฟักเขียวฟักหมดเนี่ยครับใส่หอยแมงภู่ตัวใหญ่อร่อยดีครับมันก็ นี่อร่อยดี ต้มจืดนี่ก็ปกติ โจ๊กนี่ก็พอได้ครับแต่อันนี้อร่อยดีผมว่าถือว่าอร่อยนะ บรรยากาศก็นั่งชิมนะครับ พอเดินไปแป๊บนึงตรงนี้ก็เป็นชายหาดเลยก็บรรยากาศดีครับ ก็ ชิมอันนี้ให้ดูอีกทีนะครับเพราะว่ามันอร่อยดี แกงอันนี้ แกงนี้อร่อยดี แกงฟักใส่ หอยแมงภู่ครับ อร่อยครับ บรรยากาศชิวๆข้าง ชายหาดนะครับ อยู่ที่ ชายหาดชะอำนะครับ ก็เดี๋ยวโรงเรียนกินข้าวเสร็จก็จะกลับเลยครับจะกลับเชียงรายเลย ขอตัวสวยกดให้หมดก่อนนะครับตอนนี้ก็ 8:40ครับเดี๋ยว กินข้าวเสร็จก็กลับเลย โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับพามาชิมอาหารโรงแรมนะครับ ก็ถึงเวลากลับเชียงรายแล้วครับนี่ครับโรงแรมที่โรงเรียนพักเมื่อคืนชะอำโรงแรมชะอำวิลล่าบี ก็เป็นห้องๆไปนะครับ ก็คืนละ 1,500 ครับตรงนี้ครับ ค่านอนใน 1,700 ผมนอนข้างใน 1,500 ก็ถือว่าแพงนะแต่ว่า พอดีเมื่อคืนรถจอดเอารถจอดอยู่ข้างนะครับ แล้วเขามาขายบาร์บีคิวอะไรเขาไม่ออกเขาออกตีหนึ่งผมก็เลย รถมันออกไม่ได้ก็เลยต้องนอนนะครับก็เลยเสียค่าโรงแรมแพงหน่อย นะครับก็ขอตัวกลับเชียงรายเลยครับนี่ครับโรงแรม อาหารเช้าฟรีนะครับโรงแรม ชะอำ วิลล่าบีชนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวขอตัวกลับแล้วครับ